9 ประโยคที่ต้องรู้เกี่ยวกับร้านอาหาร มาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรก 사람 한국 숫자บวก 명이에요 คือตัวเลขคนค่ะ 명คือลักษณะนามของคนค่ะ เวลาไปร้านอาหาร ถ้าหากพนักงานถามว่ามีกี่คนก็มักจะใช้ประโยคข้างบนในการตอบคำถามค่ะ ตัวอย่างก็คือ 몇 명 오셨어요? 네 명이에요. ต่อไปนะคะ 예약했어요 จองแล้วค่ะ 예약 안 했어요 ไม่ได้จองค่ะ ส่วนใหญ่พนักงานจะถามเราเมื่อเราเข้าร้านค่ะ ตัวอย่างก็คือ 손님 예약했어요? 아니요, 예약 안 했어요. ต่อไปนะคะ 제일 맛있는 것 추천해 주세요 ช่วยแนะนำอันที่อร่อยที่สุดหน่อยค่ะ ใช้เวลาตอนที่เราไม่รู้จักเมนูของร้านนั้นดี เลยให้พนักงานช่วยแนะนำค่ะ ตัวอย่างก็คือ 제일 맛있는 것 추천해 주세요. 한우 고기 제일 맛있어요. ต่อไปนะคะ 이것 주세요 เอาอันนี้ค่ะ ใช้ได้ทั้งเวลาสั่งอาหารและสิ่งของที่เราต้องการค่ะ ตัวอย่างนะคะ 이것 주세요. ต่อไปนะคะ 조금 덜 맵게 해주세요 ขอเผ็ดน้อยลงหน่อยค่ะ แล้วก็ 조금 더 맵게 해주세요 ขอเผ็ดกว่านี้หน่อยค่ะ 덜 แปลว่าน้อย 더 แปลว่ามากค่ะ ตัวอย่างนะคะ 떡볶이 조금 덜 맵게 해주세요. 닭발 조금 더 맵게 해주세요. ต่อไปนะคะ 반찬 더 주세요 ขอเครื่องเคียงเพิ่มหน่อยค่ะ 반찬คือเครื่องเคียงนะคะ ที่ร้านเกาหลีมักมี반찬 service ให้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ 반찬 더 주세요 ต่อไปนะคะ 잘 먹겠습니다 จะทานแล้วนะคะ มักพูดตอนจะเริ่มทานอาหารค่ะ 잘 먹겠습니다 กินอย่างดีเลยค่ะ หมายถึงกินเสร็จแล้วค่ะ มักจะพูดหลังกินอาหารเสร็จค่ะ ตัวอย่างตามภาพเลยนะคะ 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. ต่อไปนะคะ 맛있어요 อร่อยค่ะ คำตรงข้ามคือ 맛없어요 แปลว่าไม่อร่อยค่ะ ตัวอย่างก็คือ 삼겹살 아주 맛있어요.
และสุดท้ายนะคะ 또 오세요 ไว้มาอีกนะคะ พนักงานมักจะพูดตอนลูกค้าเช็คบิลเสร็จค่ะ และเราควรตอบกลับว่า 다시 올게요 ไว้จะมาอีกครั้งค่ะ ตัวอย่างนะคะ 또 오세요. 네, 다시 올게요. เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ 사람 한국 숫자 บวก 명이에요. 예약했어요. 예약 안 했어요. 제일 맛있는 것 추천해 주세요. 이거 주세요. 지금 덜 맵게 해 주세요. 지금 더 맵게 해 주세요. 반찬 더 주세요. 잘 먹겠습니다. 잘 먹었습니다. 맛있어요. 맛없어요. 또 오세요. 다시 올게요. เป็นไงกันบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ 감사합니다 ขอบคุณค่ะ